มานี่มา กุ้ง กุ้งนางมานี่ เร็ว สายัน สายันมาหาแม่ก่อนเร็ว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  สายัน ถุงเงินมานี่ดิถุงเงินนี่ ถุงเงิน มานี่ลูกมา เอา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  มาสายันกินไหมเนี่ย เนี่ยสายันเอาไหม เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ขาเมื่อวานนี้ไปเป่ามาแล้ว เดินได้ แต่ว่ามันก็ยังปวดอยู่ มันก็คงจะเป็นที่เส้น วันนี้ว่าจะไปหาปลาหล่อ ให้แกจับเส้นให้ จะดีขึ้น มันยังปวดที่เส้นอยู่ แต่ที่เมื่อวานนี้ที่เดินไม่ได้เลยนะ ตอนนี้เดินได้แล้ว <coughs> เดินได้แล้ว มาเร็ว ผักบุ้งกุ้งนางมาลูก ใครไม่มาอดเด้ ไปไหนกันหมดเนี่ย ปวด มากๆ ต้องกินยาแก้ปวดทุกวัน กินยาแก้ปวดทุกวันก็กลัวไตจะพัง บอกกินมากไม่ดี แต่ไม่กินก็ไปไม่ไหว มันก็จำเป็นต้องกิน มันทรมาน ทรมานก็ต้องทน ไม่รู้จะทำยังไง อะไรลูก ทำไม อย่าโทรศัพท์แม่ โทรศัพท์แม่ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอาให้ อ่ะลูกอ่ะ ว่าจะออกไปนาสักหน่อย เดี๋ยวจะไปดูหน่อไม้ เมื่อเมื่อวานนี้ทำหน่อไม้อัดขวดไว้ก็ไม่ ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดู เพราะว่าไอ้ความที่มันปวดขามากอะจ้ะ ปวดขามาก เดี๋ยวนั่งอยู่กับที่แล้วก็ ใช้น้าเขา หยิบโน่นหยิบนี่ให้ แกก็ดี แต่วันที่สิบสามแกก็จะไปแล้ว ทีนี้เราก็จะอยู่แค่สองคนตายาย แล้วก็ลูกอีกเก้าตัว แมวนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไร ลูกแมวค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้จะไปประชุมจ้ะ ประชุมเรื่องนา หลายเรื่องอะจ้ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ